อย่าเข้ามาเล
เมื่อวานเมื่อวานตอนบ่ายหลังก็ทอดผ้า เมื่อวานยัง ขาวคนงานอะไรวางกัน สวยจังเลยนะยืนจับไว้มาสวยจังเลย
สำเร็จลูก สำเร็จให้ร่ำให้รวยทุกคนปรารถนาสิ่งใดร่ำรวย เดี๋ยวก็เห็นปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์มีจริง เดี๋ยวนายกกำลังมาเดี๋ยวลูก ยังอีกเขาห
นะคะ สวยมากเลยนะคือเราจะเป็น
เออ ที่มีกระไดขึ้นนะนะ
ค่ะ ตรงนั้นเราจะเป็นลานธรรมตรงนี้ลานเทียนนะคะ
เนี่ย เห็นไหม
นะเราจะสร้างเป็นลานธรรมแต่ก็แม่
พูดแล้วขนลุกนะ
คนลุกเลยไหม
เราผมผมขึ้นไปดูหมดเลย
ก็นี่แหละคนมาบูรณะเข้ามาคุยกับแม่แม่ถามว่ารู้จักนายกเขาไม่รู้จัก
แล้วก็ แล้วก็ที่ที่หน้าโรงพยาบาลจิตเวชนะ
ใช่
นั่นนะต้อง
ก็ถึงว่าเนี่ยจริงๆเลยนะคะเนี่ยของเราเนี่ยแล้วก็มีเมืองบนตรงเนี้ยเห็นไหมคะคือเห็นไหมคะในภาพถ่ายเนี่ยโอ้โหเป็นเมืองล้อม
ต้องต้องให้เป็นจริงเป็นจังอะ
เขาขึ้นมา
รอบ เป็นเมืองลับแลค่ะแม่ พื้นที่ตรงนั้นนะคะ
รู้ รับแลบางบทที่แม่พูดอ่ะนี่เมืองบางบทแม่ยังพูด
นั่นแหละแล้วก็ ลูกปัดเป็นเยอะเลยนะคะฝนตกโอ้โหลูกปัด
ผมโดนผมโดนข้างล่างอะแหละ
ค่ะ
ตอนเช้าเอ๊ะผู้หญิงหาเสียงผู้หญิงเจียวหมดหาหน่อไม้นะผมลงเดินตามโอ้โหดีว่าออกมาได้
ใช่ก็บางคนที่หลงไปหลายวันเลยอะค่ะ
ตอนไหนตอนไหน
หน้าเมืองลับแลตรงฝั่งตรงข้ามไม่นั่นแล้วก็เนี่ยนะคะตรงนั้นน้ำฝั่ง
นู่นน่ะตรงหน้าโรงพยาบาล ข้าม
พาแม่ไปแล้วยัง
ยังยัง
ตามดิ
โอ้โห
เสร็จเสร็จพิธีแล้วถึงพาไป
ค่ะ ก็เดี๋ยวเขาเข้าไปกันนะเขาหลงกันโอ้โหเมืองลับแลค่ะต้องบอกเขาเป็น
เขาเข้า เป็น จะจะจะเป็นสามชั้นเนาะ
ค่ะค่ะ
เป็นสามชั้นนั่นแหละผมว่าต้องเก็บเอาไว้นะ
เดี๋ยวจะให้ดูภาพเดี๋ยว แหมถ่ายไม่ทันนะว่าเดี๋ยวที่หน้าให้ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวให้วางแผนปีนี้หนูอยากจะสร้างตำนานหมายถึงว่าเป็นแสดงแสงสีเสียงตำนานพระนางจามลงจากยอด
ครับ
นั่นแหละ
เขาเป็นกระบวนนะ
น้อย
ปีหน้า นี่นี่แม่ก็ขนลุกนะนี่นี่กลายเป็นบุญลูกแขกแม่บอกมามีโทรมามามาร่วมบุญด้วยกัน
ครับนะ
ค่ะ
เอ่อฉลองเจ้าแม่จาม พระนางจามเทวีมาด้วยกันรับปากทันทีมานี่ก็มีบุญนะ
แล้วเดี๋ยว
บุญ
ไฟรถติด
หนูก็จะสร้างพระองค์ท่านนะคะที่ที่
ที่ซื้อที่ไว้ที่บอก
ซื้อเสาต้นสี่แสนต้นเดียวนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือทำตรงนี้ค่ะเสาทั้งหมดสิบสองต้น
เขา
แล้วท่าน
เป็นเขาก็มา
ค่ะ
มาบูรณะไม่ใช่ใคร
ก็เนี่ยค่ะ ก็หนูก็บอกแม่นะแม่หนูอ่ะหนูอยากจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้แม่แต่หนูไม่มีโอกาสถ้าหนูได้เป็นนายกหนูก็จะทำให้ได้
ก็ได้เป็น
พอหนู ก็ได้เป็นเนี่ยหนูก็
ก็ได้เป็นเป็นแล้วก็เป็นคนแรกที่ที่ทำไม่มีใครทำนะ
ที่ค่ะ คือไม่ได้ทำเลยไม่เคยได้ทำเลย
เนาะไม่มีใครบูรณะนี่เขายังพูดเลย ไม่มีอะ
ในตอนที่ทำประชาวิจารณ์เนี่ย
ค่ะ
ผมชอบใจเลย
เออ
ผมชอบใจที่เขาเอาจริงแล้วก็เออเนี่ยไม่
ค่ะ
แล้วทำงานอยู่ไหนทำไมรู้เรื่องนี้นะ
งั้น ผม ชอบศึกษา จะอ่านแล้วผมจะอ่านแล้ว
ไม่รู้ยังไงนะคะต้องทุกคนมีส่วนร่วมช่วยกันนะเพราะนายกคนเดียวก็เหมือนที่ดูชุมชนเห็นไหมคะน่ะถ้าชุมชนทำเทียนเห็นไหมคะแม่จ๋า
ผม เหมือน เหมือน เหมือนว่ามันมีอะไรที่โดนโดนให้เราขึ้น
ชุมชนทำเทียนกันเห็นไหมคะน่ะโอ้โหทำกัน
ได้ แล้วสวย มาไหว้แม่กันดะ เหมือนรู้จัก
เนี่ยคือเราได้รับความร่วมมือร่วมใจจากชุมชนเนี่ยโอ้โหช่วยกันแต่เขาก็คือเขาบอกงี้เขาบอกเห็นนายกสู้ก็สู้กันทำ
สวย
นายกให้ใจเขาก่อน
แบบ อ๋อเหรอคะนั่นแหละ
ใช่ไหม
ชอบ
บางคนบอกว่าหนูจะลาออกอะไรบอกเสร็จงานเนี่ยหนูเหนื่อยกันแล้วเที่ยวหน้านายกลงแล้วแพ้พวกหนูไม่ลงให้หนูเหนื่อยกัน
ถ้าไม่ได้
แต่ตรงนู้นทำกระไดสวยแล้วนะ
สวยค่ะสวย
ตรงที่ขึ้นเลย
แล้วบนนั้นน่ะลานบนนั้นนะคะกว้างกันนี่เนาะ
ว่างอีก
ประมาณสองสามไร่ค่ะแม่นั่นหนูกะจะสร้างเป็นลานธรรมเป็นลานธรรมนะคะจะ
แต่บางคนเขาจะไปแกะอะไรป้ายเป้ย
ไม่อยากอยู่ในกล้องเยอะ
ไม่เอาทองเหลืองไปขายก็มี
<laughs>
ผม
ค่ะ
ผมเป็นเตใหญ่
อ๋อเหลือกี่ห้องนะคะแม่แม่จองกี่ห้องคะทั้งหมดนี้เหลือกี่ห้อง
ต้นไม้ศาสนา
โอ้ยเรานอนด้วยกัน
ค่ะก็เอาสองสามห้องนะคะ
สามสามพอ
เอาสามห้องค่ะสามห้องค่ะ
สามพอ
จ้ะจ้ะสามห้องนะคะ
นี่เราก็นอนด้วยกันนั่งสวดด้วยกันเนี่ยนั่น
ได้จ้ะ
นั่นอ่าดีเจเขาก็นอนกับช่างภาพเขาสิ
ค่ะค่ะนะคะ
ต้องโค้ชเจ้างานอ่า เจ้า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 แม่นี้ นี่แหละเจ้าเจ้าพิธีเจ้างาน
ค่ะ เนี่ยมันโป่งนะดูเขาโน้นสูงกว่านี้สวยกว่านี้ค่ะ
สูงเนาะ สวยด้วย
แล้วมีเจดีย์ฐานใหญ่กว่านี้ค่ะ
พรุ่งนี้
แม่แม่เห็นเขาโปรยน้ำมนต์บอกอย่าโปรยที่นี่นะ
ค่ะ หนูบอกแล้วหนูบอกอ่ะหนูเอาแค่น้ำมนต์
อ่ะน้ำมนต์ตอนแม่เข้ามาแม่ก็บอกเอองานเราอย่ามานี่เงียบสนิท
นั่นแหละ น้ำมนต์ ใช่นั่นแหละหนูบอกแล้วหนูเอาน้ำมนต์ปีที่แล้วก็พรมน้ำมนต์แค่ชื่นใจ
ก็พรมไง
คือเขาเหมือนเขารับรู้ว่าโอ้โหพวกลูกหลานพื้นที่เนี่ยเหมือนเห็นเหมือนเหมือนห่วงใยแม่รักแม่นึกถึงแม่เนี่ยค่ะ
รู้ แล้วลูกนี่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นนี่แม่พูดนะ แล้วชื่อรายชื่อแม่จะเอาไปด้วยไหมที่ที่วันที่สี่นะ
แต่ ไปเคารพสถานที่
เตรียมกี่คน
ไม่น่า
ก็เดี๋ยวหนูเอาไป
แม่ ทำโลกไว้
สักสิบคนเนาะ
สิบยี่สิบไม่เป็นไรแม่จัดให้
ติดสมัย
พอดีวันที่เก้าหนูก็ไปรับกับโสมค่ะ
อืม
วันที่เก้าหนูไปรับกับโสมที่ ที่ศูนย์จุฬาภรณ์ที่ แล้วก็วันที่หนึ่งหนูไปรับกับประเทศที่แปดทอง แล้ววันที่สี่ไปรับกับแม่
ไปรับกับแม่
วันที่หนึ่งสิงหาเนี่ย
ค่ะหนึ่งสิงหาวัน
ไปรับกับแม่
เออวันสตรีไทย
สตรีสตรีไทย
ลูกลูกของแม่เนี่ยลูกของแม่
กระทรวงกระจัดเอกกระทรวงจัด
นะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้นายกก็ต้องเตรียมประวัติอะไรเพราะนายกเป็นนางเอกต้องต้องแม่พ่อแม่ไม่รู้เรื่อง
เนาะ ค่ะ ค่ะค่ะก็หนูก็กล่าว
ประวัตินี้
ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบวงสรวงตอนเจ็ดโมงเก้านาที
เปิด เปิดตัวที่ไหนก็ลูกว่าจะเปิดตัวที่ไหนทางนี้ก็
ค่ะค่ะ
อยาก
เนาะสวยๆทั้งนั้น กำลังทำกันแบบสดๆเดี๋ยว
สวย แม่ถามว่าลูกทำงานที่ไหนยังไม่ตอบเลยกรมทางเหรอ
อ๋อผมขายวัสดุก่อสร้างครับ
เขาขายวัสดุก่อสร้างตรงไหน
ครับ เลยนี่ไปหน่อยท่าฉนวน
อ๋อจะขึ้นมาดูนี่บ่อยๆแล้ว
ถ้ามีเวลาผมจะเที่ยวขึ้นไปดูว่ายังอยู่อย่างเดิมไหมอะไรไหม
แต่เนาะมีคนมีสถานที่หาที่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยนะคนรักไอ้นั่นไป
เพิ่งจะสวยวัน วันนี้เนาะ หลายปีเพิ่งจะสวยวันนี้
ค่ะ
แบบ ไม่ไม่ไม่สมควรบางคนไม่สมควรที่ไปไปแกะออก
เนี่ยคนเนรมิตอยู่นี่ จำได้ใช่ไหม ถอดเท้าไหมลูก
โอ้เราไม่มีดอกไม้มานั่นเลยเนาะ
ถอดเท้าถอดเท้าถอดเท้าดีกว่า
ลูกจ้าดอกไม้ที่ร้อยพระพุทธบาทพรุ่งนี้ต้อง
เตรียมมาเตรียมมา
อืม
เตรียมมาลูก
เอาอยู่ตรงนั้น
เตรียมมาลูกอธิษฐานจิตเอาลูกเอ้ย สำเร็จทุกอย่างหน้าที่การงาน นี่แหละสวยมาก
เนี่ยทองเหลือง
โอ้ยสวยมาก สวยสวยร่ำให้รวย
เอามือใส่ได้ไหม
สิ่งใดสมปรารถนาได้ลูกเอาใส่สิเอาใส่เลยเอาปัจจัยใส่เร็ว
ใจใส่ค่ะ
ปัจจัยใส่มาใส่ตรงงามๆนี่มา ใส่ ปัจจัยใส่เร็ว
ไอ้เจ้าปุ๋ยอยู่ไหนแล้วขอไฟให้เขาหน่อยเนาะ
เอามาใส่ลูกมามาปัจจัยมาใส่โอ้ยลอยพระบาท เอาลูกอธิษฐานจิตเอาเออ อธิษฐานจิตเอาลูกเอามาใส่ ให้สำเร็จนะลูกนะ ให้พ้นวิกฤตลูกเอ้ย
ตาตาไม่ดีแล้ว
เอาใส่ ใส่ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป ใส่ใส่ใส่โรยพระบาทให้ อ้าวสูงสุดสูงสุด สูงสุดสูงสุดคิดสิ่งใดสมปรารถนาไม่เจ็บไม่จนลูก
เออแล้วแล้วแล้วถ้าเกิดจะอาถามต้นที่เผื่อเขาจะออกจะเอิกอะไรนะคะเพราะว่าเขาต้องมาตั้งโครงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ อ่าอ่าจ้าจ้า ค่ะ ก็จะว่าเขาก็ยังไม่มาแบบเนาะ เขากำลังมาค่ะกำลังมาเพราะเขาถึงเด็ก ไกลแต่ก็ถึงว่า เตรียม เตรียมค่ะ เขาก็บอกเดี๋ยวเขาทำกันทัน
อ้าว
แม่จ๋าพี่ก้องยังไม่มาเลย
ดลจิตดลใจให้มาให้มาให้ทัน
เราจะทำยังไงไฟก็ไม่มี
ไม่เป็นไร ก่อนวันนี้วันวันที่
ก็เนี่ยเช้าเนี่ยเจ็ดโมงเก้านาทีอะค่ะ
วันนี้วันที่
วันนี้ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดก่อนงานจะเกิดขึ้น
เจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้
เจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้เชิญท่านผู้ชมตาม
ค่ะ
ตาม มาดามแม่ดรต้นบุญวิสาขากับนายกเทศมนตรีนายก
ค่ะ เทศมนตรีเพลินโตอิมนะคะ
ไฟยิมตัวนี้ ค่ะ ผู้บูรณะผู้เปิดตำนาน พระนางจามเทวีที่ นครสวรรค์ท่าน้ำอ้อยอ่ะ
ค่ะ ตำบลท่าน้ำอ้อยนะคะบ้านโคกไม้เดนนะคะตำบลท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
นี่คือสภาพ
ค่ะ
ความเป็นจริงปัจจุบันแต่พรุ่งนี้นายก
ค่ะ
จะเนรมิต
ค่ะ
พระแม่ขึ้นให้เห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
อ่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
นะคะ วันนี้ยี่สิบเอ็ดค่ะเวลา
เวลา ทุ่ม สามสิบหกนาทีค่ะ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เช้าจะเนรมิตองค์ใหญ่เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านหรือทั่วโลกก็จะเห็นโดยฝีมือของ
ค่ะ
ลูกแม่จามเทวี นายก
ไพลินโตอิ่มค่ะ
ไพลินโตย ค่ะ
ค่ะ
นายก
ค่ะ
เทศมนตรีท่าน้ำอ้อยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
พระแม่คะ
อ่ะ
คืนนี้นะคะจะเนรมิตพระแม่
พูดต่อ ค่ะ
คือเท่าองค์เท่าพระองค์จริงนะคะ ค่ะ เท่าพระองค์จริง คือจะประดับด้วย
สวยงาม
สวยงามค่ะ พรุ่งนี้จะทำพิธีบวงสรวงเวลาเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีนะคะ
ค่ะ เราจะเห็นความอลังการ
ค่ะ
แล้ววัดนี้ตำนาน เดี๋ยวก็เดี๋ยวท่านนายกคนสวยท่านก็จะบรรยายให้ฟังทีหลังนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มาดูสถานที่ก่อนจะมีปาฏิหาริย์พรุ่งนี้
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้เห็น
ค่ะ
พรุ่งนี้เห็นตอนเช้าเนรมิตขึ้นมา
ค่ะ
ดูโฉมหน้า อ่า พระแม่สวยๆ แล้วพรุ่งนี้องค์ใหญ่
ค่ะ
ด้วยบารมีของพระแม่
ค่ะ พระแม่จามเทวีค่ะ
โดย ค่ะ ผู้เนรมิตก็ลูก
ค่ะ
ลูกคนนี้แหละค่ะ ลูกนายก
ค่ะ
นายกแม่สวนสวยมาก สวยจริงๆเทียน เทียน เทียน เทียนนี่คือเทียนใบโพธิ์ เทียนใบโพธิ์สวยมาก สวยจริงๆ สวยจริงๆ โอ้ยสวยจริงๆ พรุ่งนี้เขาก็ถือขึ้นไป
ถือเป็นขบวนแล้วก็มาหล่อเทียน
เป็นขบวน ลูกก็ถือด้วยนะ
<laughs>
นู่นที่ข้างผานน่ะ ที่ชั้นน่ะข้างผานน่ะ
อ่านายกพูดเลย
อืม
นะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะได้ทำพิธีตักบาตรเทียนโพมหามงคลนะคะ ขบวนจะเริ่มที่องค์พระนางจามเทวีนะคะ ก็จะเดินเดินมามาที่วัดนี้นะคะ เพื่อจะขึ้นบันไดนำเทียนขึ้นไปอยู่บนยอดเขานะคะ เพื่อจะไปใส่บาตรใส่บาตรพระเสร็จแล้วก็
สวยมากสวย
จะทำพิธีหล่อเทียนพรรษานะคะ เพื่อถวายเก้าวัดนะคะนำเทียนโพนำเทียนโพเนี่ย
สวยจริงๆ มีมีแบบใช่ไหม
ค่ะมีที่คะเนี่ยหนูทำกันพวกนี้ชาวบ้านชุมชนหนูเนี่ยทำ
สวยก็นางฟ้านางสวรรค์ทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาดูนะสวยกันทุกคนเลย
แม่แม่ก็ชอบแม่ก็ชอบ ปีหน้าเชิญท่านผู้ชมที่ดูรายการนะคะเชิญมาที่วัด วัดอะไร
เข้าไม่ได้
เขาไม่เด่นอำเภอ
พยุหคีรี
พยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์แล้วจะเจอมาดามแม่ดรต้นบุญวิสาขาและก็ท่านนายก
ไพลิน
เทศมนตรีคนสวยนายก ไพลินโตยิ่งคนสวยที่ผ่านไปเมื่อกี้
ไพลิน
เชิญนะคะ แม่สวยเหมือนแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะสวยแหละ
เอาวันนี้ก็สวยแล้ว ค่ะเอาเชิญนี่นี่คือ
ค่ะ
คือใครนายกบอก
ค่ะ ค่ะมีประธานชุมชนนะคะมีกรรมการคณะคณะกรรมการนะคะแล้วก็ชาวบ้าน ที่ร่วมที่มาร่วม ทำเทียนโพมหามงคลนะคะ
เทียนโพมหามงคล
คือได้รับความร่วมแรงร่วมใจกันเยอะเลยค่ะ
หน้าสวยๆทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะนายกคนสวย
ธรรมดาธรรมดาสวยกว่านี้ครับในรุ่นนี้ทำเทียนเครียดไปหน่อย
ท่านแม่สวยกว่าค่ะ
สวยหมดนะคะ
นะคะ
ทำเถียงเครียดไปหน่อยไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะถือ
อีตรงไหนที่มันไม่
ขึ้นเขา
ค่ะ
ดีก็ตัดตอนทิ้งไปบ้างนะ
นะคะ ค่ะ
เอาสวยๆไม่อาย
สวยทุกคน
พรุ่งนี้นะคะพุทธศาสนิกชนก็จะมามา
เขาอยู่
มา ซื้อเทียนโพนะคะเพื่อจะตักบาตรมาร่วม
มาร่วม ร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญนะคะ
เข้าพรรษา
ค่ะเข้าพรรษาพรุ่งนี้ก็คือจะไปหล่อนะคะหล่อเทียน
ค่ะ ร่วม
จำนำพรรษาร่วม
รอข้างบนนะคะ
ข้างบนยอดเจดีย์นะคะค่ะ
ยอดสวยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปีหน้าเห็นว่า นายกเตรียมเตรียมการจะทำงานแสงเสียง
สี
ที่นี่
แสงสีเสียงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าแม่พูดไม่เป็นลูกพูด
แสงสีเสียงนะคะในในปีหน้านะคะแต่ก็ต้อง
เชิญ
ของบประมาณนะคะของงบประมาณ
เอาไม่มีปัญหาอีกแล้วเศรษฐีมาเองค่ะ
ค่ะ
ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะค่ะ
อ่า
ชาวชุมชนนะครับ
พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือ
โดยการนำของลูกก่อนนายกก่อน
ค่ะ โดยการนำของดิฉันนะคะแล้วก็ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทุกๆท่านเลยค่ะ
เอ๊ะบ้านแถวนี้สุภาพบุรุษหายไปไหนหมดฮะเนี่ย
สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษไม่ยอมเข้ากล้องค่ะ
ไปไหนหมดมาไม่มาเหรอลูก มีแต่เทพธิดาเทพบุตรไปไหนหมดเนาะ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้
เขียวไปแล้วครับในรุ่นนี้
ที่นี่ที่นี่
อ๋อ
ขึ้นเขาจัด
คือเมืองเมืองบางบท
เมืองพระนางจามเทวีค่ะ
เมืองบางบทค่ะ
อ๋อวันวันพรุ่งนี้จะเนรมิตให้มีใช่ไหมฮะ
มีแต่นางฟ้า
ค่ะ
จะมีจะ
อืม
เทพ
เนรมิต
มีค่ะ
บุตร
ให้มี
อืมครับ
อยู่อีกโซนหนึ่ง
อ่ะนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้เห็นทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะฮะ
พรุ่งนี้เห็นทั้งเทพบุตรและ
ตั้งแถว แห่ต้นเทียนนะครับขึ้นไปบนเขา
เทพธิดาเนาะ แต่งตัวสวย
สวย
นะฮะแล้วก็ไป
ค่ะ
มีทั้งหก
สวย
หล่อเทียนจำนำพรรษา
ชุมชนเลยนะคะ ค่ะ
หลายกี่ชุมชนคะพรุ่งนี้
หกชุมชน
ครับ
หกชุมชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วทราบว่า
มีชุมชนอะไรมั่งคะ
ชุมชนไหนบ้าง
อ๋อมีชุมชนท่าน้ำอ้อยนะคะชุมชนเขาไม่เดนชุมชนหางน้ำหนองแขมชุมชนเขาบ่อพับ ชุมชนวัดบ้านบน ชุมชนวัดพระปรางเหลืองค่ะ ค่ะ ได้รับความร่วมมือร่วมใจกันทุกชุมชนค่ะ
พร้อมใจกันทำ
พร้อมใจกัน
เห็นว่าต่างจังหวัด ก็จะมาร่วมพิธีด้วย
ค่ะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้มากันเยอะเลยค่ะ
มากันเยอะ
ค่ะ
มีบุญมีแต่คน สายบุญทั้งนั้นแหละค่ะ
ครับอันนี้ต้นเทียนนี่แล้วแต่ศรัทธาหรือว่ามี
สำหรับต้น
มีราคาด้วยนะครับ
ยังไงคะ
ที่ที่ท่านนายกถือ
ค่ะก็บูชาผู้มีร้อยร้อยเก้าสิบร้อย
สิบเก้าค่ะ
ร้อยเก้าใช่ไหมคะ
ขั้นต่ำร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมลูก
เก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็
สองร้อยสี่สิบเก้า
อ๋อครับ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
โอ้ไม่มีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรอฮะ พกมาพอดีเลย
มีค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ท่านเศรษฐี นายกไพลินโตยิมนี่แหละค่ะ
ครับ
จะเป็นคน
อ้าวทำบุญร่วมกันนะครับเข้าพรรษาขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บายแล้วนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ บุญรักษา